Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนครนนท์รีพอร์ตนะคะ การประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ทางเทศบาลนครนนทบุรี มีกิจกรรมต่างๆมากมาย ไปชมกันเลยค่ะ เทศบาลนครนนทบุรีนะคะ ได้ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองนนทบุรี ได้ลงพื้นที่เชิงรุก บริเวณศูนย์เยาวชนเฉลิมพระเกียรติ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก เพื่อร่วมกันตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้แก่นักเรียนนะคะ ที่ได้เดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย ศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่างามวงวาน ให้แก่ผู้ประกอบการศูนย์พักเครื่องจำนวน สามสิบเก้า ราย และแคมป์คนงานก่อสร้าง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานต่างด้าว ณ ซอยต้นตาล ซอยดวงมณี ห้า จำนวน สามสิบ ราย และสำหรับผลการตรวจหาเชื้อนะคะ ที่ได้ไปตรวจให้แก่ผู้ประกอบการและประชาชน ที่มาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวน หนึ่งร้อย ราย และที่ตลาดจิตเทวันอีกจำนวน แปดสิบ ราย ผลตรวจนะคะ คือไม่พบผู้ติดเชื้อนะคะ และทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ได้ให้คำแนะนำแก่ผู้ค้าผู้ประกอบการและก็ประชาชนทั่วไป ให้ร่วมกันปฏิบัติตามมาตรการ การป้องกันการติดโรคไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เมื่อวันที่ สองถึงแปด กุมภาพันธ์ค่ะ นายแพทย์อรรถพลแก้วสำริด รองอธิบดีกรมอนามัย ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมร้านค้า บริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี ในกิจกรรมเสริมพลังมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ให้เป็นไปตามมาตรการควบคุมหลักและเสริม ของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยสาธารณสุขนิเทศ เขตสุขภาพที่สี่ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี และผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่สี่สระบุรี ร่วมลงพื้นที่โดยมีนายวิสิทธิ์ประยูรสวัสดิ์เดชรองปลัดเทศบาล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับค่ะ เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ณ ริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรีค่ะ ข่าวต่อมานะคะ สำนักการช่างเทศบาลนครนนทบุรี ได้ดำเนินการเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำที่ชำรุดเสียหาย บริเวณบนฟุตบาท ถนนประชานิเวศ สาม ซอย ยี่สิบเอ็ด ซอยสามัคคี หกสิบทับสิบ ซอยประชาชื่น สี่ แยก สองทับสาม และซอยประชาชื่นนนทบุรี แปด แยก เก้า จำนวน ห้า ฝา เพื่อป้องกันอันตราย และอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจร เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ค่ะ และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้นะคะ เป็นภาพบรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลนครนนทบุรีวันแรก เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะคะ โดยมีนางสาวสุกัญญาสุขการปลัดเทศบาล ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำเทศบาลนครนนทบุรี โดยศูนย์ประสานงานการเลือกตั้ง ประจำเทศบาลนครนนทบุรีกำหนดให้มีการรับสมัครนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาล เขตเลือกตั้งที่ หนึ่งถึงสี่ ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสมัครได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร สอง ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา กลับมาพบกับนครนนท์รีพอร์ตได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า แล้วอย่าลืมติดตามช่องทางการติดต่อกับเทศบาลนครนนทบุรีได้นะคะ กลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.